ผมดร.ประสิทธิ์ เจตน์ทรงธรรมนะครับนายกสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับผมวรนนท์ ศิรสา รองประธานสมาคมน้ำดื่มสมุทรปราการครับผม
ครับ กราบเรียนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ที่สมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้เรียนเชิญพวกเราทุกท่านนะครับ มาทำข่าวด้วยกัน ก็สืบเนื่องจากนะครับ ราคาน้ำดื่มที่ขายในโรงเรียนทุกโรงเรียนนะฮะ แพงนะครับราคาสูงลิ่วเลยสูงกว่าความเป็นจริงนะ200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าสาเหตุทำไม ราคาน้ำดื่มที่ขายในสถานศึกษาในโรงเรียนนะครับ ลูกหลานของเราจะต้องบริโภคน้ำดื่มที่ราคาแพงอย่างนั้นนะครับ จากภาวะ โรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมา 2 ปีนะครับทำให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับพบกับความยากลำบากในการดำรงชีพคือเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองนะครับหาเงินไม่ค่อยได้นะครับหนำซ้ำนะครับในช่วงก่อนเปิดโรงเรียนนั้นก็เกิดสงครามรัสเซียและยูเครนขึ้นนะครับ ซึ่งสงครามนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อไปนานอีกแค่ไหนส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับ ถีบตัวสูงขึ้นมานะครับร่วม100 กว่าเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้วนะครับก็เลยเป็นปัญหา หนักอกนะครับให้กับประชาชนและเครือข่ายผู้ปกครองที่มีลูกเรียนหนังสือซึ่งวันพรุ่งนี้วันที่ 17 จะเป็นวันเปิดเทอม onsite 100% นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมในฐานะนายกสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มของจังหวัดสมุทรปราการก็อยากจะเรียนชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านว่า สมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีสมาชิกเป็นโรงงานผู้ผลิตน้ำดื่มร่วม 80 โรงงานนะครับที่ผลิตน้ำดื่มป้อนสู่พื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงนะครับในโรงเรียนหรือสถานศึกษานั้น สมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มสมุทรปราการจำหน่ายน้ำให้กับโรงเรียนขวดละประมาณ2.50 บาท นะครับแต่สื่อทั้งหลายท่านทราบไหมครับในโรงเรียนนั้นขายน้ำให้กับนักเรียนคือลูกของเราขวดละ 6-7 บาท นะครับซึ่งสร้างกำไร 240 ถึง 280% อันนี้คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมและยังไม่มีใครมาตีเผยแผ่ในประเด็นตรงนี้ นะครับเมื่อย้อนกลับไปดูนะครับว่าทำไม ลูกหลานของเรานักเรียนจะต้องซื้อน้ำดื่มในราคาสูงขนาดนี้บริโภค ก็พอจะได้คำตอบว่าการบริหารจัดการขายน้ำในโรงเรียนนั้น ส่วนใหญ่แล้วผู้บริหารโรงเรียนนะครับ จะให้สัมปทาน หรือให้กับกลุ่มนายทุนแค่รายเดียว ผูกขาดการขายน้ำดื่มในโรงเรียนนั้นๆนะครับซึ่งสร้างกำไรให้กับกลุ่มนายทุนนะครับเป็นกอบเป็นกำเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าโรงเรียนนั้นมีหน้าที่ สอนอบรมวิชาความรู้ให้กับลูกหลานของเรา โรงเรียนเป็นผู้ให้ แต่โรงเรียนไม่ได้มีอำนาจหน้าที่มาทำกำไรจากการขายน้ำดื่มเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้ ก็อยากจะวอนนะครับฝากไปถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งมัธยมศึกษาและประถมศึกษารวมถึงกระทรวงศึกษาธิการด้วยที่กำกับดูแลโรงเรียนในสังกัดของท่าน นะครับให้ช่วยพิจารณานะครับราคาของน้ำดื่มจากต้นทุนที่ท่านซื้อมาขวดละ2.50 บาททำไมท่านถึงขายขวดละ6 ถึง 7 บาท ซึ่งเป็นภาระที่หนักอึ้งนะครับเพราะฉะนั้นในการเปิดเทอมในวันพรุ่งนี้ก็ขอวอนนะครับให้ผู้มีอำนาจในจังหวัดในกระทรวงในพื้นที่นะครับได้ลงมาช่วยสำรวจและฝากสื่อมวลชนทุกท่านด้วยว่าพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเราไปสำรวจในโรงเรียนกันว่าในโรงเรียนใกล้บ้านของพวกเราเนี่ยแต่ละโรงนั้นขายน้ำดื่มให้กับนักเรียนของเราขวดเท่าไหร่ นะครับและสาเหตุที่ต้องแพงอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปอย่างที่ผมได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายหรือไม่และช่วยกันรณรงค์นะครับว่าเด็กนักเรียนของเราเนี่ยไม่ควรจะซื้อน้ำแพงอย่างนั้นถ้าโรงเรียนไหนไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ติดขัดปัญหาประการใดสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการพร้อมที่จะเข้าไปจำหน่ายน้ำดื่มในขวดละราคาขวดละ3 บาท ให้กับนักเรียนลูกหลานของเราได้ดื่มน้ำดื่มราคาถูกคุณภาพมาตรฐาน นะครับอันนี้คือข้อเรียกร้องของสมาคมนะครับถ้ามีการร้องขอความช่วยเหลือนะครับสำนักงานของสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการของเราตั้งอยู่ที่เลขที่ 992 หมู่ 3 ถนนเทพารักษ์ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเบอร์โทรที่จะติดต่อสำนักงานของผมคือ 085 330 3355 ผมนายกสมาคมและก็กลุ่มโรงงานที่อยู่ในสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการพร้อมแล้วนะครับที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านและก็ลูกหลานของท่านให้บริโภคน้ำดื่มในราคาที่ยุติธรรม นะครับเพื่อลดภาระเศรษฐกิจที่พ่อแม่พี่น้องประสบอยู่ในทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจะนำเรียนสื่อมวลชนและก็ช่วยกันประโคมและก็สร้างสรรค์ความยุติธรรมให้กับลูกหลานของเราที่อยู่ในโรงเรียนนะครับที่ถูกผูกขาดมานานเรื่องของน้ำดื่ม นะครับผมเองในนามของสมาคมก็ทนดูไม่ไหวนะครับวันนี้จึงออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้เริ่มต้นจากสมุทรปราการของเราซึ่งเป็นที่ตั้งของสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มของเรานะครับท่านอุปนายกมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ก็ไม่มีอะไรเสริมมากนะครับ ก็อย่างที่ท่านประธานก็พูดว่าณตอนนี้ สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ของก็ทุกอย่างแพงไปหมด ผมก็เห็นด้วยนะว่าโรงเรียนหรือบุตรหลานเราที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยควรจะบริโภคน้ำดื่มในราคาที่ถูก ไม่ได้อยู่ที่ในส่วนของ ผู้ประมูลผู้ค้าที่ขายราคาน้ำดื่มให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยราคาขวดละ6 ถึง 7 บาท แต่ต้นทุนอยู่ที่ประมาณไม่เกิน3 บาท ผมก็เห็นด้วย ในสถานการณ์แบบนี้ครับผม
ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับมีคำถามอะไรเชิญได้เลยครับ
ท่านครับท่านคิดว่าตามโรงเรียนน่ะเขาจะประสานมาขอความช่วยเหลือเหรอครับเพราะว่าเขาขาดผลประโยชน์ในการขายน้ำนะครับ
อันนี้แหละครับคือประเด็นหลังจากที่พวกเราช่วยกันเปิดเผยข้อมูลนี้สู่สาธารณชนแล้วเนี่ยนะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเข้ามากำกับดูแลให้เกิดความเป็นธรรมนะครับโรงเรียนจะไม่ประสานมาไม่เป็นไรครับถ้าเครือข่ายผู้ปกครองหรือใครอยากให้สมาคมได้มีโอกาสช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการสมาคมพร้อมนะครับที่จะนำน้ำดื่มราคาถูกขวดละ3 บาทไปจำหน่ายให้กับลูกหลานของท่านให้กับนักเรียนของท่านถึงที่โรงเรียนเลยนะครับ
จะเข้าไปจำหน่ายในโรงเรียนหรือว่าหน้าโรงเรียนครับหรือว่าจะมีการ
อันนี้จะต้องประสานกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนหรือผู้บริหารโรงเรียนว่าเขามีความเห็นอย่างไรเขาจะร่วมมือกับสมาคมของเราหรือไม่ก็ต้องอาศัยเครือข่ายผู้ปกครองด้วยนะครับที่จะช่วยกันนะฮะรณรงค์ในสิ่งเหล่านี้นะครับ
แล้วขวดที่ขายขวดละ3 บาทเนี่ยขนาดเท่าขนาดไหนครับ
นี่แหละครับขวด3 บาทเนี่ยก็คือขวดปริมาตร500ถึง600ซีซีนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับ500ถึง600ซีซีนะ รูปทรงอะไรก็แล้วแต่เราขายขวดละ3 บาทหมดนะครับ อย่างนี้นะครับจะช่วยลดภาระต้นทุนลูกหลานของเราไปโรงเรียนลูกของเราดื่มน้ำวันละ2 ขวดนะก็เป็นเงินที่ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ โรงเรียนเองเนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการขายน้ำในโรงเรียนนั้นโดยการ ประมูลผ่านพ่อค้าคนกลางคนเดียว แล้วก็พ่อค้าคนกลางก็มีผลตอบแทนเพื่อสนับสนุนการศึกษาหรืออะไรก็กล่าวอ้างกันไปนะครับแล้วก็จึงเป็นสู่ที่มาของการจำหน่ายน้ำดื่มในราคาที่สูงเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้การศึกษาแก่ลูกหลานของเราโรงเรียนไม่ได้มีนโยบายมาทำกำไรจากการขายอาหารขายน้ำดื่มนะครับ ควรจะเป็นงานบริการที่ช่วยเติมเต็มให้ลูกหลานของเรานะครับได้ดื่มน้ำดื่มที่สะอาดราคาที่ยุติธรรมนะครับ เคยคุยกัน5ปัญหานี้เคยคุยกันแต่ว่าบทสรุปก็คือว่าโรงเรียนนั้นๆก็จะอ้างเหตุและผลนะครับในการหารายได้เข้าโรงเรียนนะฮะจึงนำมาสู่การจำหน่ายน้ำดื่มในราคาที่สูงขึ้น 240 ถึง 280%
ผู้ปกครองหรือนักเรียนจะทำอย่างไรที่จะได้ซื้อน้ำในราคา3 บาทได้
ครับอันนี้ก็อย่างที่นำเรียนว่ากลไกของรัฐะเนี่ยนะฮะคือตั้งแต่ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีอำนาจในจังหวัดหรือกระทรวงศึกษาธิการที่มีอำนาจทั่วประเทศเนี่ยก็ต้องลงมาสอดส่องดูแลในการจำหน่ายน้ำดื่มอาจจะเป็นน้ำดื่มราคาควบคุมในโรงเรียนนะฮะเพราะเรารู้ต้นทุนแล้วนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับในหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆก็อาจจะกำหนดเป็นราคาขาย ที่สร้างความยุติธรรมให้กับนักเรียนได้แต่ลำพังจะให้โรงเรียนเนี่ยให้ความร่วมมือเนี่ยบางครั้งมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นผู้มีอำนาจต้องมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะควบคุมราคาตรงนี้นะครับ
มีโอกาสที่จะประสานกับหอการค้าจังหวัดพาณิชย์จังหวัดที่จะเข้าไปควบคุมราคาน้ำดื่มในราคาที่เหมาะสมเพื่อนักเรียนนะครับ
ครับ ส่วนตรงนี้มีฮะควรจะต้องเป็นส่วนของหน่วยราชการที่มีอำนาจในการกำกับหน่วยงานนั้นๆโดยตรงนะผมพุ่งประเด็นมาที่โรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนนักเรียนไม่ได้มีรายได้แล้วก็มีการบริโภคน้ำดื่มเป็นจำนวนมากเพราะนั้นหน่วยงานสังกัดที่ควบคุมเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของโรงเรียนก็คือสพฐหรือสพมสพปกระทรวงศึกษาธิการหรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งมีอำนาจโดยตรงนะครับที่จะเข้ามากำกับดูแลครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้ทางสมาคมเอง ออกมาเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำกับดูแล ต้นทุนของน้ำดื่ม
ถูกต้องครับ
ในโรงเรียนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
คือเสริมนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยทางสมาคมเราก็จำหน่ายน้ำดื่มให้กับทางโรงเรียนอยู่แล้ว แรกๆเราก็มีราคาตั้งแต่ราคา40 35แล้วตอนเนี้ยณตอนเนี้ยบางส่วนเราก็ส่งราคาอยู่ที่30เรารู้ต้นทุนของเราแล้วแต่คือปลายทางผู้บริโภค ยังต้อง บริโภคน้ำดื่มที่ยังราคาเท่าเดิมที่ยังสูงอยู่ไม่ลดตามราคาต้นทุนเลยณตอนเนี้ยเราเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ขวดละ2.50 บาท เราไปจำหน่ายในโรงเรียนแล้วเนี่ยโรงเรียนไปขายเนี่ย7 บาท8 บาทกำไรคืออย่างที่ท่านว่า200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยก็คือถ้าเราว่า รับต้นทุนไป2.50 บาทแต่ได้กำไร4.50 บาท มัน200%เลยเราก็อยากวิงวอนสื่อว่าเราจะมีวิธีการหรือ ประชาสัมพันธ์แบบไหนอย่างไรว่าราคาน้ำดื่มในโรงเรียนต้องถูกกว่าท้องตลาด ครับผม
ซึ่งจะฟังปฏิกิริยาของผู้บริหารว่าจะตอบสนองช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองหรือนักเรียนอย่างไรนะอันนั้นก็คือหน่วยเหนือต้องสังกัดนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านกระทรวงศึกษาธิการสพฐสพมนะก็ต้องมีส่วนร่วมลงมา กรมมีหนังสือบังคับบัญชาลงมานะถ้าประสานกันทุกภาคส่วนผมคิดว่าสิ่งที่ผมรณรงค์ในวันนี้ สามารถที่จะเห็นผลจริงได้ก็คือนักเรียนจะบริโภคน้ำดื่มในราคาที่ลดลงอย่างแน่นอนครับ
ท่านวางเป้าหมายโรงเรียนในพื้นที่ไหนบ้างครับ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับเพราะสมาคมของเรานั้น เราเป็นสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการเราจะดูแลจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดซึ่งเครือข่ายของเรามีอยู่ร่วม80โรงงานที่สามารถที่จะเข้าไปดูแลโรงเรียนใกล้โรงงานของท่านได้ นะครับจุนเจือเกื้อหนุนกันได้ครับ หลังจากนี้ก็วิงวอนนะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับท่านอยู่ใกล้โรงเรียนไหนลองเข้าไปแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนและไปซื้อน้ำดื่มตามตู้ตามซุ้มตามร้านในโรงเรียนว่าจำหน่ายราคาอย่างที่ผมนำเรียนท่านหรือไม่นะครับแล้วก็ช่วยกันแจ้งข่าวนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั่วประเทศได้รับทราบนะครับว่าโรงเรียนนั้นนักเรียนของเรานะซื้อน้ำดื่มในราคาที่แพงเกินความเป็นจริง นะครับ โอเคนะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับผมประสิทธิ์ เจตน์ทรงธรรมนะครับในฐานะนายกสมาคมผู้ผลิตน้ำดื่มจังหวัดสมุทรปราการนะครับและคุณวรนนท์นะครับอุปนายกคนที่1ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ที่ท่านได้เสียสละเวลาของท่าน มาร่วม การแถลงข่าวในวันนี้นะครับเพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่นะครับทุกภาคส่วนได้รับความยุติธรรมนะครับสินค้าน้ำดื่มคือสินค้าที่สมาคมผลิตออกจำหน่ายและก็สมาคมก็จะอยู่เคียงข้างพวกเราตลอดไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มองว่าเฮ้ยถ้า8 บาทมันอาจจะสูงไปคุณลดเหลือ5 บาทเพื่อลูกหลานได้ไหม